สวัสดีครับ ทนายพรรค เม่นบางผึ้ง สำนักกฎหมาย STP Inter Law เรายังคงวนเวียนอยู่กับ เรื่องลูกหนี้ เรื่อง เงินเดือน ไม่เกิน 20,000 ทำไม ยังโดนบังคับคดีได้ โดนยึด โดนหักเงินเดือนได้ อันนี้ ต้องขอบคุณ ผู้ส่งคำถามมานะครับ พร้อมตัวอย่าง อุทิศให้เป็นวิทยาทานว่า เฮ้ยอย่างนี้ได้ เรื่องมีอยู่ว่า มีลูกหนี้ท่านหนึ่ง นี่แหละติดต่อผมมา ถึงชั้นบังคับคดีแล้ว อย่างที่ผมเล่าให้ฟังคลิปก่อน ว่าจบชั้นศาล ศาลพิพากษามี เราไม่ได้จ่ายก็จะถึงชั้นบังคับคดี เจ้าหนี้ก็จะวิ่งไล่ยึดเราแหละเรามีของมีทรัพย์สินเงินทองอะไร อย่างที่ได้บอกไป เขาก็จะไล่ยึดแล้ว ทีนี้เรื่องเงินเดือนเนี่ยกฎหมายกำหนดไว้ ว่า ห้าม ยึด หากเงินเดือนไม่ถึง 20,000 บาท แต่ทำไม คุณพี่คนนี้เงินเดือนไม่ถึง 20,000 บาทแท้ๆกลับโดนยึด เรื่องนี้นี่เป็นเรื่องใหม่สำหรับผมเหมือนกันผมก็เลย อยากให้ความรู้บอกต่อหลายๆท่านจะได้ รู้จักกันรู้กัน คืออย่างนี้ครับ คำว่าเงินเดือน คือเงินเดือนจริงๆ เขาแปลตามข้อกฎหมายเป๊ะเลยเงินเดือนห้ามเกิน 20,000 ต้องเกิน 20,000 ถึงยึดได้ ค่าตำแหน่งค่าครองชีพค่าภาษา ค่า OT ค่าทำงานวันหยุดเบี้ยขยันค่ากะอาหาร ค่านู่นค่านี่ค่านั่น โบนัส ค่าลายานพาหนะแล้วก็อื่นๆอะไรก็ตามเนี่ย ที่มันไม่ได้ระบุว่าเป็นเงินเดือน เฮ้ยยึดได้หมดเลย คุณทำ OT ให้ตาย เดือนนี้คุณ OT 10,000 เจ้าหนี้ยึดได้หมดเลย เหลือแค่เงินเดือนไม่ถึง 20,000 ก็ได้ เพราะเงินเดือนคุณยังอยู่ที่เดิม เดี๋ยวผมมีรูปให้ดู กดไปดูที่คลิปได้ใต้คลิปผมจะลงไว้ให้ ก็เลยอยากให้ ระวังไว้นั่นแหละฮะ ใครก็ตามที่เป็นลูกหนี้ เจ้าหนี้สามารถทำอย่างนี้ได้ สำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรครับนำ ข้อความดีๆเนื้อเรื่องดีๆสาระดีๆมาฝาก แค่นี้ครับสวัสดีครับ